สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็ วันนี้เรามาแนะนำหูฟังกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้กันนะครับ ก็มาจากแบรนด์ Hoco นะครับ รุ่น ดี เอ็ม สิบสี่ นะครับ เป็นหูฟังแบบ Air Conduction นะครับ ต้องบอกว่า ตอนนี้นะครับ หูฟังรูปทรงแบบนี้นะครับ ออกมาเยอะมากเลยนะฮะ ทยอยออกกันมาเพียบเลยตอนนี้นะครับ มีจ่อรอรีวิวอีกหลายรุ่นเลยนะครับ แต่ว่า ผมเห็นว่าตัวนี้มันน่าสนใจนะครับ ก็เลยเอาตัวนี้มาทำก่อนนะครับ มาจากนี่นะครับ รุ่น ดี เอ็ม สิบสี่ ก็ ตัวนี้เป็นหูฟังแบบ Air Conduction นะครับ ก็ ถ้าอธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับ แบบว่าชาวบ้านเข้าใจก็คือมันเป็นหูฟังที่ เวลาเราใช้งานเนี่ย เราไม่ต้องใส่เข้ามาในหูเรานะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับลำโพงเล็กๆสองข้างนะครับ อยู่หน้าอยู่หน้าหูเรานะฮะ อยู่หน้ารูหูเรา แล้วก็ ส่งเสียงเข้าไปในหูเราโดยตรงนะครับ มันจะไม่สั่นนะครับ จะไม่เหมือนกับพวก Bone Conduction นะครับ อันนี้เป็น Air Conduction ตัวนี้มันจะไม่สั่นนะครับ มันจะมีสองแบบนะ ไอหูฟังแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะถูกกว่านะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แบบนี้เสียงมันจะดังกว่า ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ ช่วงนี้ ตัวหูฟังนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้มันเด่นกว่ารุ่นที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ยังไง นะครับ เรามาดูที่กล่องก่อน กล่องก็เป็นกล่องขนาดนี้นะครับ ใหญ่เหมือนกัน นะฮะ แล้วก็ สเปคคร่าวๆของเขานะครับ ก็เป็นระบบ Air Conduction นะครับ Wireless เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ ก็คือ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ อ่า นี่นะครับ comfortable and safe นะครับ เขาบอกว่าสวมใส่สบายแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ เช่นเคยนะ เวลาเขาทดสอบ เขาจะทดสอบ อระดับเสียงไม่ดังมากนะครับ ใช้งานจริงเนี่ยประมาณ ห้า ห้า ชั่วโมงขึ้นไปน่าจะโอเคแหละ นะครับ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะ นี่ก็เป็นสเปคของเขานะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้เขียนอะไรมาเยอะนะครับ lightweight and non-sense of weight ก็เบานะครับ บอกว่าเบาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกทำให้ รำคาญกับน้ำหนักนะฮะ นี่นะครับ wireless เวอร์ชันห้า นะครับ ก็ codec นะครับ เป็น เอช เอฟ พี เอช เอส พี เอ ทู ดี พี นะครับ Music Playback เจ็ด ชั่วโมง คุยโทรศัพท์ แปด ชั่วโมงนะครับ ลดลงมาเล็กน้อยนะ เวลาใช้งานจริง แบตเตอรี่ในตัวมี หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ เวลาชาร์จใช้เวลาในการชาร์จจากหมดจนเต็มเนี่ย หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงนะครับ แล้วก็น้ำหนักของตัวมันคือ สิบเก้ากรัม นะครับ กล่องเบลเลอร์มีเขียนแค่นี้นะฮะ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวมันกัน นะครับ ตัวมันก็อุปกรณ์ในกล่องมีตัวหูฟังแบบนี้นะครับ แล้วก็สายชาร์จเป็น Type C สั้นๆหนึ่งอันนะฮะ คู่มือกับใบประกัน นะครับ ในกล่องเท่านี้เอง ก็ตัวนี้รูปร่างหูฟังเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่ก่อน ตัวนี้ผมลองแล้วนะ ผมชอบนะ คือตัวนี้เวลามันใส่เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ คือ คือมันจะ มันจะมาอยู่หน้ารูหูเราเลยจาก จากรุ่นก่อนหน้านี้ที่เคยทำมานะฮะ มันจะมาอยู่แค่ละแวกเนี้ยนะครับ อยู่ตรงติ่งหูเรานะครับ อันเนี้ยมันยื่นเข้าไปในรูหูเราเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ต้องใส่เข้าไปนะ คือมันเหมือนกับว่ามันยื่นเข้ามาอีกหน่อยให้ได้ยินเสียงชัดขึ้นนะฮะ คือแก้ปัญหารุ่นก่อนหน้าพวก Air Conduction ก่อนหน้าที่แบบบางทีเวลาอยู่สถานที่กลางแจ้งนะครับ แล้วเสียงข้างนอกมันเข้ามารบกวนเยอะนะครับ มันทำให้แบบ ตัวมันเลยก็จะเลยกลายเป็นเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงหูฟังแบบ Air Conduction ก่อนนะครับ สั้นๆนะสำหรับท่านที่ไม่เคยใช้มาก่อนเลย คือไอหูฟังแบบนี้นะครับ มันออกแบบมาครั้งแรกเนี่ยสำหรับพวกที่ออกกำลังกายแหละนะครับ แต่หลังๆผมเห็น Messenger ชอบเอาไปใช้กันนะ ก็มันก็พอใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานที่ภายนอกนะฮะที่เสียงรบกวนมันค่อนข้างเยอะเนี่ย มันก็จะทำให้ ประสิทธิภาพในการใช้งานหูฟังเนี่ยมันลดลงนะครับ เนื่องจากว่าตัวหูฟังเนี่ยมันไม่ได้ มีส่วนไหนส่วนหนึ่งที่เข้าไปในรูหูเราเลยนะครับ เพราะว่าเจตนาเขาเนี่ยคือเขาออกแบบมาสำหรับคนออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะครับ คือแบบ ไว้คุยโทรศัพท์เล็กน้อยนะครับ ไว้ฟังเพลงไว้อะไรเงี้ย คุณภาพเสียงมันเมื่อเทียบกับหูฟังแบบที่ใส่เข้าไปในหูแน่นอนแบบนี้มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มัน มันเสียงมันจะไม่ค่อยมีเบสแหละหลักๆเลยนะครับ แล้วก็เสียงมันจะแห้งๆหน่อย แต่ว่า อ่ามันก็ดีตรงที่เรายังสามารถสนทนากับคนอื่นได้ หรือว่าถ้าเราไปใช้ออกกำลังกาย เช่นขี่จักรยานหรือว่าวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรายังสามารถได้ยินเสียงสภาพแวดล้อมรอบข้างได้ อาจจะแบบเพื่อนเรียกเราให้ระวังหลุมระวังบ่อระวังท่อหรือว่ารถรถที่ขับตามเราบีบแตรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็ยังจะได้ยินเสียงภายนอกในขณะที่ตัวนี้มันมีหน้าที่ส่งเสียงเข้าไป ในหูเราด้วยนะครับ ก็คือใช้งานค่อนข้างอเนกประสงค์เพียงแต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ยแน่นอนมันจะสู้แบบ หูฟังจริงๆไม่ได้นะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ทุกท่านต้องทราบไว้ก่อนนะครับ ถ้าจะเลือกใช้หูฟังแบบนี้ นะครับ เพียงแต่ว่าที่มันได้รับความนิยมเพราะว่ามันใส่สบายนะฮะ บางท่านใส่ค้างไว้ทั้งวันอย่างเงี้ยมันก็ อ่าไม่อึดอัดมาก อารมณ์จะคล้ายๆเหมือนเราเอาที่คาดผมมาคาดไว้ข้างหลังหัวเรานะครับ เพราะว่ามันไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งยื่นเข้าไปในหูเลยทำให้เราไม่เกิดอาการระคายเคืองในรูหูนะครับ อันนี้คือข้อดีของหูฟังแบบนี้ นะครับ แบบที่เป็น Air Conduction ทีนี้ถ้าเป็นแบบ Bone Conduction มันจะมีราคาสูงกว่า แล้วก็สั่นได้นะครับ มันจะส่งเสียงเข้าไปอีกแบบนึง เดี๋ยวไว้ รอคลิปที่เป็น Bone Conduction เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงเรื่อง Bone Conduction อีกที นะครับ นี่เรามาดูตัวหูฟังกัน หูฟังตัวนี้มัน ออกแบบมาเป็นแบบนี้เวลาสวมใส่นะครับ มันจะเป็นอย่างในรูปนี้เลย อ่า อย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือไอเนี้ยมันจะยื่นมาทางแก้มเรานะครับ นี่เป็นแบบนี้ เวลาใส่แล้วเนี่ยเห็นไหมไอ้ปลายด้านเนี้ยมันก็จะยื่นมาทางแก้มแก้มเรานะครับ ไอ้ตรงที่อยู่ตรงเนี้ย มันจะอยู่หน้าหูเรานะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีส่วนใดส่วนหนึ่งยื่นเข้าไป มันแค่แปะแปะไว้ข้างนอกทำให้แบบเราก็ไม่อึดอัดหูมากเวลาใส่ นะครับ ประมาณนี้นะ นี่เรามาดูตัวมันกัน ตัวก็วัสดุทำมาดีทีเดียวนะครับ รุ่นนี้ราคาไม่แพงด้วย โดยที่ตรงส่วนโค้งๆเนี่ยจะหุ้มด้วยยางแบบหนาหน่อยทั้งหมด เพราะว่าตรงนี้มันต้องพาดที่หูเรานะครับ มันก็จะเป็นยางนิ่มนะ ทำให้มันแบบไม่ระคายเคืองตรงขอบใบหูมากนะครับ เพราะว่ามันนิ่มกว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะแข็งๆ อันนี้เขาก็ทำมาเป็นนิ่มๆ แล้วก็ดัดได้ประมาณหนึ่งไม่หักนะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นคล้ายๆลวดสปริงนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ คือสามารถเนี่ยผมดัดไปดัดมาให้ดู คือพับเลยคงไม่ได้นะฮะ มันจะเจ๊ง แต่ว่าถ้าแบบอย่างเงี้ยเก็บใส่กระเป๋าเราสามารถอย่างเงี้ยแล้วก็ยัดยัดเข้าไปได้ไม่เจ๊งนะครับ พอเราคลายเห็นไหมฮะ มันจะคืนรูปเดิมแบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวหูฟังเป็นแบบนี้ เวลาสวมใส่จะอยู่ท่านี้เห็นไหมตรงเนี้ยจะเป็นช่องที่เสียงมันจะออกมาเหมือนลำโพงเล็กๆ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มีทั้งสองข้างเลย นี่นะ ตรงเนี้ยมันจะอยู่หน้าใบหูเรานะครับเอาอยู่หน้ารูหูเรานะครับทำให้เสียงมันยิง direct เข้าไปในรูหูเราเลย ก็มุมองศาในการส่งเสียงมันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเสียงที่ที่มันส่งเข้าไปมันจะส่งเข้ามาในรูหูเราตรงๆ แต่ว่าคนข้างๆจะไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่ามุมในการส่งเสียงออกมา มันส่งส่งออกมาด้านนี้ด้านเดียวนะฮะ ก็คือส่งเข้าไปด้านหูเรา คือคนด้านข้างอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้ยินนะครับ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีสำหรับการออกแบบรุ่นนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสกรีนมาตรฐานต่างๆ รวมถึงชื่อรุ่นไว้ตามสไตล์ Hoco เขานะฮะ ตัวนี้เป็นแบบนี้นะครับ ก็รุ่นนี้เสียงดังทีเดียวนะครับ ผมลองใช้มาสักพักแล้วนะครับ เอาไว้ฟังข่าวตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยนะ ฟังพวก document ดีเลยนะครับ ใส่นอนไม่ค่อยเจ็บหูด้วยนะฮะ ประมาณนี้ตัววัสดุส่วนอื่นก็ตรง body หูฟังเป็นพลาสติกนะครับ ตรงด้าน faceplate นะครับ ด้านนอกก็ทำเป็นพลาสติกสีดำเงาๆนะครับ ตัดกับพลาสติกสีดำด้านๆที่ใช้ตัวทำเป็นตัว body เขาอะนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนสั่งงานทั้งหมดจะอยู่ที่ด้านขวาด้านเดียวเลยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นแค่ตัวหูฟังที่พ่วงไว้ไม่มีปุ่ม ไม่มีซ็อกเก็ต ไม่มีพอร์ตอะไรเลยนะครับ ส่วนด้านขวานะ ด้านขวาก็จะมีอันดับแรกคือช่องชาร์จก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้นี่นะครับ ให้เอาเล็บเขี่ยขึ้นมาจะเป็นช่องชาร์จแบบ Type C นะฮะ ก็ตรงนี้มันดูก็ฝาปิดเนี่ยมันดูไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะฮะ เวลาเขี่ยก็เขี่ยเบาๆอย่างแงะแรงนะ เดี๋ยวมันขาดนะครับ อย่างนี้นะ เวลาใช้แล้วก็ใช้เสร็จนะครับ ก็ปิดเข้าไปประมาณนี้นะ ฝาเป็นยางๆกึ่งพลาสติกนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นสวิตช์เปิดปิด อ่า ด้านล่างเป็นสวิตช์ปรับเสียงนะครับ มีบวกมีลบนี่ครับ นี่บวกนี่ลบ แค่นี้เองนะครับ คือหลักการใช้งานก็เหมือนหูฟังบลูทูธทั่วๆไปเลย ตรงนี้เป็นไฟแสดงสถานะนะครับ นอกก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับตัวหูฟังตัวนี้น้ำหนักเบามากเลยนะ คือมีแค่น้ำหนักตัวหูฟังตรงนี้กับยางนิดนิดหนึ่งตรงด้านหลังที่เป็นเหมือนสลิงคล้องเนี่ยเป็นลวดสปริงเนี่ยก็ไม่ได้สร้างน้ำหนักอะไร แล้วก็สามารถขยุ่มขยุ่มเก็บเก็บได้นะครับ ถ้าไม่บี้มันลงไปเลย อาจจะไม่ มันก็จะยังไม่เสียรูปนะฮะ แต่เวลาเราใช้งานจริงคือพอเราไม่ใช้เราก็สามารถไอ้ตรงนี้มันโค้งๆก็คือมันจะคล้องอยู่ตรงคอเรานะครับ เวลาเราใส่ก็ขึ้นมาคล้องนะครับ ไม่ใส่เราก็ไปคล้องไว้ที่คอมันก็จะมาอยู่ท่าประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่หายนะครับ ไม่ร่วงหล่นใช้งานได้ทีเดียวนะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็ เช่นเคยนะครับ คลิปคลิปที่ผมทำทุกอันเนี่ยหลักๆเลยนะครับ จะทำให้ สำหรับ ลูกค้าระดับ beginner เป็นหลักนะ คือสำหรับท่านที่ไม่เคยใช้หูฟังบลูทูธอะไรมาก่อนเลยนะครับ เชื่อมต่อไม่เป็นเลยนะครับ ก็ดูดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามผม step ทีละ step เลยนะครับ ใช้งานได้แน่นอนนะครับสำหรับท่านที่ advance แล้วนะครับ ใช้เป็นอยู่แล้วข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นวิธีการเชื่อมต่อมาตรฐาน นะครับ ก็อันดับแรกนะฮะ วิธีการใช้งานตั้งแต่แกะออกมาจากกล่องนะ แนะนำว่าหูฟังอะไรก็ตามนะครับ หรืออุปกรณ์อะไรก็ตามแต่แหละที่เราซื้อมาครั้งแรก ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ชาร์จแบตได้นะครับ ซื้อมานะครับ ก่อนจะใช้เอาไปชาร์จก่อนนะครับ อย่างตัวนี้ผมชาร์จมาแล้วนะ ก็ ให้เราแกะนะครับ แล้วก็เอาไปเสียบชาร์จนะอย่างน้อยสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ อันดับแรกเลยคือที่เราต้องทำเพราะว่า เป็นการตรวจสอบระบบ พื้นฐานของตัวมันด้วยว่าชาร์จไฟเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วอีกข้อสองก็คือถ้ามันชาร์จเข้าเนี่ย จะได้เป็นการกระตุ้นแบตเตอรี่ในตัวมันด้วยนะครับ เพื่อให้มันทำงานได้สมบูรณ์นะครับ ในหูฟังแบบนี้ไม่ค่อยเป็นไร แต่ว่าในหูฟังแบบ ที ดับเบิลยู เอส บางทีแบตหูซ้ายหูขวามัน มันไม่เท่ากัน หรือบางทีมันคั่นมานะครับทำให้มันไม่ได้ถูกชาร์จนะครับตัวหูฟังมันก็จะเชื่อมต่อได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะวุ่นวายมาไล่เชื่อมกันใหม่อีกนะครับ แนะนำว่าเอาไปชาร์จก่อนนะครับ อย่างตัวนี้ผมชาร์จมาแล้วนะครับ อย่างน้อยประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วกันนะครับ ชาร์จให้มันพอมีไฟก่อน นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานำอุปกรณ์เรามาจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ที่มันเชื่อมต่อได้อย่าง อันนี้ผมเชื่อมกับ iPad ให้ดูก่อนนะมันใหญ่หน่อยนะครับ แต่ว่าสามารถใช้โทรศัพท์ใช้อะไรก็ได้แบบเดียวกันนะครับ ไม่ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ก็ให้เราเปิดเมนูขึ้นมาตรง Setting นะครับ ถ้าเป็น Android ก็อยู่เหมือน Setting เหมือนกัน แล้วก็เลือกหัวข้อ Bluetooth นะครับ จากนั้นมันจะมาอยู่หน้านี้นะครับ หน้ารอเชื่อมต่อนะ ให้เราทำการเปิดหูฟังในการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ ก็ เราจะต้องกดตัวหูฟังเนี่ยให้เข้า pairing mode ก่อนนะครับ โดยที่ทำการกดค้างไว้แบบนี้ นะครับ ไฟสีฟ้าสีแดงมันจะกระพริบสลับกันแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือมันอยู่ใน pairing mode ละ เดี๋ยวผมปิดไฟนี้ให้ดูก่อน เห็นไหมครับ กระพริบไฟสีฟ้าสีแดงแบบนี้ก็คือตัวหูฟังเนี่ยเข้าสู่ pairing mode หรือ pairing state นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูที่อุปกรณ์ของเราที่จะใช้เชื่อมต่อเห็นไหมครับ รายชื่อมันจะขึ้นมา Hoco ดี เอ็ม สิบสี่ เรากดเชื่อมต่อไปเท่านี้เองนะครับ หูฟังก็พร้อมใช้งานแล้ว นะครับ แค่นี้เลย ตอนนี้หูฟังก็พร้อมใช้งานแล้ว นะครับ โดยที่ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็เป็นปุ่มเล่นหยุดนะครับ วางสายรับสายด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไว้ปรับเสียงบวกลบง่ายๆไม่มีอะไร นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อแบบที่ผมทำเนี่ยที่เข้ามากดหน้านี้นะครับ ก็คือทำแค่การเชื่อมต่อครั้งแรกครั้งเดียวนะ ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องแล้วนะครับ พอเราใช้เสร็จเงี้ยนะฮะ สมมุติว่าตอนนี้หูฟังพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ถ้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดปิดจนไฟแดงมันขึ้นแบบนี้ นี่นะฮะ มันก็จะดับไปนะครับ ผมมองไม่เห็นโทษนะ นะครับ ปิดไฟนี้ก่อน กดค้างไว้นะครับ จนไฟแดงมันขึ้น อ่า แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการปิดหูฟังนะ พอครั้งต่อไปที่เราจะใช้นะครับ มันมีรายชื่อเชื่อมต่ออยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์การใช้งานนะครับ เราก็แค่กดเปิดนะครับ ให้ไฟสีฟ้ามันติดขึ้นมา นี่นะครับ แล้วเราก็ปล่อยได้เลยนะครับ เดี๋ยวหูฟังมันจะทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่มันเคยเชื่อมต่อก่อนหน้าเอง รอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันเชื่อมต่อกันเองนะครับ ไม่ต้องทำอะไร อันนี้เชื่อมเสร็จแล้ว นี่นะครับผมไม่ได้ไปแตะมันนะ เชื่อมต่อเรียบร้อย ก็แค่นี้เองนะครับสำหรับขั้นตอนการใช้งานนะครับ ก็คืออ่าที่เราต้องเข้ามากดเชื่อมต่อเนี่ยทำแค่ครั้งแรกครั้งต่อไปไม่ต้องแล้วนะครับ พอใช้เสร็จเราก็กดปิดนะครับ อ่าใช้เสร็จจะใช้ครั้งเราก็แค่กดเปิดนะครับ ไม่ต้องมา pairing แล้วนะครับ ขอให้รายชื่อมันยังอยู่ในเครื่องแล้วก็ยังไม่ได้ย้ายเครื่องใช้นะครับ มันก็จะทำการ pairing ได้ตามปกตินะครับสำหรับ Hoco ตัวนี้นะครับ ดี เอ็ม สิบสี่ ทีนี้ก็มาถึงส่วนสรุปกันแล้วกันนะฮะ ก็ต้องบอกว่าหูฟังแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันออกมาเยอะมาก อันนี้คือผมนับแค่หมวดที่เป็น Air Conduction ยังไม่ต้องนับพวก bone นะครับ เพราะว่าราคามันต่างกันพอสมควรนะครับ คงคงเทียบกันไม่ได้นะครับ วัตถุประสงค์การใช้งานมันคนละแบบกันนะครับ ถ้าในหมวดที่เป็น Air Conduction ทั้งหมดตอนนี้ผมชอบตัวนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าตัวอื่นอะเวลามันใส่นะครับ มันจะอยู่ตรงหน้าหูตรงนี้นะฮะ คือมันจะอยู่ตรงหน้าแก้มหลังแก้มเราตรงนี้แค่นี้เอง แต่ว่าตัวนี้มันยื่นออกมาอีกนิดนึงนะครับทำให้มันไปวางแปะทับอยู่บนหูเรานะครับ ซึ่งถามว่ามันมันมันสบาย มันอาจจะมีความสบายน้อยกว่า พวกที่มันวางอยู่หน้าหูนิดนึง แต่สิ่งที่ได้มาคือเสียงมันดังกว่าเยอะเลยนะครับ ท่ามกลางสภาพเสียงจอกแจ๊กจอแจวันนี้ผมลองที่ร้านนะครับ ซึ่งที่ร้านเป็น open air นะไม่มีแอร์นะ ก็เสียงดังเหมือนกันนะฮะมีมันติดถนนนะครับ มีมอไซค์วิ่งมีนู่นมีนี่นะครับ ผมลองฟัง document เปิดอะไรดูก็ยังฟังรู้เรื่องนะ คือ คือเสียงอย่างอื่นเนี่ยยังเข้ามากวนบ้าง แต่ว่าอ่าตัวเนี้ยมันแปะอยู่หน้าหูมันเลยให้ความดังที่มากกว่ารุ่นอื่นๆ เล็กน้อยนะฮะทำให้แบบ อ่าได้ยินชัดขึ้นนะครับ ตรงนี้มันมันโทษนะมันอยู่หน้ารูหูเราเลยนะครับ เพียงแต่ว่าก็แน่นอนแหละ มันก็จะมีความรำคาญกว่าไอ้แบบที่แปะอยู่หน้าหูแบบแบบรุ่นอื่นนะฮะ เพราะว่าแบบรุ่นอื่นที่มันแปะตรงหน้าหูเราไม่ยื่นเข้าไปในรูหูนะฮะ อันนั้นจะใส่แล้วไม่รู้สึกว่าใส่หูฟังเลยนะครับ ซึ่งมันก็ดีคนละแบบนะ แล้วแต่ชอบ แต่ว่าถ้าท่านใดที่ใช้งานแบบ outdoor นะครับ ไม่ใช่ในยิมนะ ถ้าในยิมแนะนำแบบที่วางหน้าหูดีกว่านะครับ มันสบายกว่านะฮะแล้วก็เวลาเหงื่อหลงเหงื่อไหลอะไรมันก็ไม่ได้เปียกตัวมันมาก แต่ว่าถ้าอย่างผมวันนี้ผมลองใช้ด้านนอกนะครับ เป็น outdoor เนี่ย อันนี้ดีเลยนะครับ มันมันทับเสียงมันดังขึ้นนะนะง่ายๆเลย ส่วนคุณภาพเสียงก็ทั่วๆไปนะ หูฟังแบบนี้มันเสียงไม่ดีมากอยู่แล้ว ต้องบอกไว้ในคลิปเลยนะครับ มันดีสู้หูฟังแบบที่ใส่เข้าไปในหูไม่ได้ แต่ว่ามันก็แลกกับความสบายแล้วก็เราเรายังสามารถสนทนากับเพื่อนร่วมงานได้นะครับ รวมถึงเรายังได้ยินเสียงสภาพแวดล้อมต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของหูฟังแบบนี้นะครับ ที่สำคัญเลยตัวนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ยังไงถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะ Hoco DM สิบสี่ นะครับ ก็สามารถ ติดต่อทางช่องทางต่างๆของทางร้านได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee นะครับ หรือว่าทางหน้าร้านเอง หรือทางเพจ หรือทางอะไรก็ตามนะครับ ที่ เราขายนะฮะ รวมถึงช่องทางการจำหน่ายอื่นๆ หรือตัวแทนการจำหน่าย ตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ สบายใจได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ